สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องหม่ཾซกเล็ก Channel วันนี้ขอทำเมนูพิเศษ ผิดแปลก พิสดาร แต่อร่อยครับ สุดยอด <coughs> การทำทุกอย่างพิถีพิถัน เราวิ่งหาวัตถุดิบทุกอย่างครบ แค่ว่าผมบ่มีที่ว่าหาบ่ได้ซื้อต้องซื้อครับผม เดี๋ยวติดตามครับว่าเป็นเมนูหยัง ครับผม เมนูหลักๆ นี่ครับผม ทุกอย่างครบเครื่องครับ คันสิว่าแกงเปอะ ผมก็เคยลงไปแล้วครับ แกงเปอะทะเลเดือด แต่นี่ผมมีครับ เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้ก็อยู่ในสวนครับ บวบ หอยก็เลี้ยงเองครับ อันนี้น้ำเขียวๆ นี่ก็ใบยะนางครับ มดแดงก็ไปแหย่มาเอง อันนี้แปลกแหวกแนวที่สุดครับ แมงเหลี่ยมดำครับ ที่ผมหาบ่ได้ก็มีแต่ของทะเลครับ กับหมู ต้องซื้อครับ เนี่ยมีสองอย่างที่ต้องซื้อ แต่ว่านอกจากสองอย่างนี้ครับ ทุกอย่างที่ผมแล่นมาในสวนผมเนี่ยครับ มันมี แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นในสวนครับ ต้องไปแหย่ อันนี้ต้องไปหาเป็นฤดูของมันครับ หอยจูบก็เลี้ยงเองครับ นี่นะครับ เมนูวันนี้ครับ คันสิเอิ้นแกงเปอะ มันก็เปอะอีหลีครับ เปอะทุกอย่างที่กินได้ครับ แต่คนนี้ทำได้ และก็ช่องหม่ཾซกเล็ก Channel <coughs> อาหารแปลกแหวกแนว แต่อร่อย พิถีพิถันครับ เมนูทุกอย่างมีครบแล้ว สมุนไพรเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพครับ มาเชื่อว่าสิครบห้าหมู่กันอยู่นี่แม่นเบิดครับ นี่ครับ ติดตามครับ ตั้งหม้อครับผม จะกระตุกกระตักนิดนึงนะครับผม เล่นเอง เก็บเอง หาเอง กินเองครับผม นักเลงพอครับผม ตั้งหม้อแล้วครับผม การตั้งหม้อก็ปุ๊บ อันแรกครับผม เยอะครับ อุ้ย ครับผม ครับ ใส่ลงไป ครับผม ครับ อันนี้ก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แบบต้มยำนะครับ แต่ว่าเครื่องสมุนไพรทุกอย่าง ตำพริก หอม กระเทียม ใส่ลงไปครับ นี่ครับ สะอาดอยู่เด้อครับ เอาแบบนี้นะครับ ครับผม ครับ ปั๊บ ใส่เลยครับ รอให้น้ำเดือดครับผม ครับ แต่ว่าว่างหันผมมันยอดมะพร้าวนะครับสิลงหลังหรือลงก่อนหรือยอดมะพร้าว ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผมใส่ปึ๊บ ครับ ครับ ไป กระดูกหมูอ่อนครับ ผมคล้ายๆแบบต้มน้ำซุปครับให้มัน ละลายแต่น้ำซุปกระดูกหมูอ่อนนี่มันสิหวานครับ ไป ปิดฝาครับรอน้ำเดือด ครับผมเดือดแล้วครับน้ำ มาครับ ตามต่อไป เดือดแล้วเราก็ใส่ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นมีแต่หน่อไม้เลยครับ มีบักอือ เห็ดกับ เอามา เพาะเองครับเห็ดบักอือ แล้วก็หน่อไม้ครับผม นี่เห็นบ่ ติด นี่ ที่ทิ้งเพราะว่าเอาจงไว้อีกหน่อยครับสะอาดอยู่ <laughs> พอได้ใส่ ครับผม ก็ใส่บักอือ หน่อไม้แล้วครับผม นี่ ผมขอใส่ หอยครับหอยจูบ ไข่มดแดง ครับ กุ้งครับผมแต่ผมก็ใส่แมงลงไปก่อน มีแต่ปุ่นใต้พื้นดิน ใต้พื้นดิน แล้วเทิงพื้นดินจนถึงฟ้าครับ ครับผม ใส่ ครับ กุ้งลงไป ใส่ทีเดียวเลยครับ มดแดงครับไข่มดแดง ครับ บักบวบครับ ครับ ก็เหลือแต่ ยอด บักอือแล้วก็ผักขาบักแข้ง แล้วก็ลูกโดดก็มีนะครับ ลูกโดดนี่ครับลูกโดด ครับ แล้วก็ใบแมงลักผักอีตู่ ครับ รอน้ำเดือดจักหน่อยครับ แล้วก็มาปรุงมันนี่ ครับผม รอให้ สุกๆจักหน่อย ดูครับ ทุกอย่างสิลงตัวเบิดครับผม การทำทุกอย่าง ผมศึกษาครับแต่ผมชอบการทำอาหาร แต่ว่าผมสิทำแปลกแหวกแนวกว่าหมู่แค่หนึ่ง แต่ว่าก็ของประโยชน์ทุกอย่างมี โปรตีนมีวิตามิน บ่เฮ็ดให้ทำลายคน แต่ว่ามีประโยชน์ครับ ทุกอย่างนี่มันเกินห้าหมู่พู้นนะครับ อาหารที่ผมเฮ็ดนี่อร่อยครับ สุดยอด แล้วผมก็ถือว่าเฮ็ดกิน หาเอง กินเอง หาเอง ทำเอง กินเอง แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านครับ ที่ทำหลายๆ นี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดกินผู้เดียวครับ แบ่งเพื่อนบ้าน แบ่งพ่อ แบ่งแม่ พี่น้องทุกอย่างครับ อยู่นี่เบิดครับผม อยู่นี่เบิด บ่แม่นอยู่ผม อยู่นำผมเบิดนะ บ่แม่นว่าอยู่นำผมเบิดเด้อครับ ทุกอย่างผมหาของผมเองครับผม ครับ ติดตามครับ บ่ต้องซิมตอน เอาก็ซิมน้ำนะครับ ซิมตอนเดี๋ยวมันลวกปาก สุดยอด ทำได้ไงวะ แต่ว่ามันก็ขาดปลาแดกหน่อย ขาดเค็มหน่อย แต่ผมก็ว่าสุดยอดเลย ผมเฮ็ดกับข้าวนี่ ใส่เพื่อทุกคน เอฟซีทุกคน ผู้ใดมัก แต่ว่าตัวนี้อะขาดบ่ได้ครับผม ตัวสำคัญเลย ครับผม ที่สำคัญ คู่ดูโอผมกินบ่ได้ครับ ผักขาหรือผัก นั่นแหละ เพิ่นกินบ่ได้ครับ เพราะเพิ่นผิดคู่ สิใส่ทีหลังครับ ผมสิตักให้เพิ่นต่างหากก่อน ครับ ใส่ผักที่อยู่ในสวนผมนะครับผม ใส่ลงไป สุดท้ายท้ายสุด ครับผม ไป ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ปาดโธ่ เฮ็ดได้จั่งใดวะ ทำได้ไงวะ นี่แหละครับ การที่ชอบทำสิ่งใดที่เราชอบ แล้วเรามาคิดแบกแนว แต่รสชาติได้ครับผม นี่แหละครับ เพิ่นว่าแกงเปอะอีหลีครับ เมนูก็พื้นบ้านทั้งนั้นครับ ของพื้นบ้านก็มีแต่กุ้ง คันหมูก็สิฆ่าทุกมื้อมันก็ฆ่าบ่ได้เนาะ ทุกมื้อเนาะ เฮ็ดผู้เดียวก็ฆ่าตัวเดียว ไปเฮ็ดกินผู้เดียวมันก็บ่คือ พวกนี้มันต้องซื้อครับ แต่ว่าของแนวเสีย หอยแมง ผักทุกอย่างนี่ครับ อยู่บ้านผมเบิด โปรดติดตามตอนกินครับผม